ไปตกลงสาวะ
อืม
ตกลงสาบัดนี้กบมีแต่ตัวใหญ่ๆเต้นมาใส่ผม
ครับ อืม
เต้นมาจนว่าผมย่านมันก็ปัดออกปัดออกก็เต้นมาก
อืม
เต้นมาว่าได้มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่เคยย่านกบก็ห้องกากากเลย
อืม ครับ
จับออกก็บ่ออกกลับออกไปก็ออกไปแล้วมาเขามาอีกเอา
อืม อืม เออพักอ่าดันออกก็
อืม
ครับ
บ่ออกยังโดดหาหาเฮาอยู่
ดันออกไปก็มันตัวก็มาอีกอยู่
อืม
มีแต่ตัวเสริมที่
โอ
อ้ืม
อ่าผมก็มั่นใจแห้งนะตัวเนี้ย
อืม
ไอ้หาเก้านี่ครับหา
มั่นใจ
หึ
หาเก้ากับสี่เก้า
หาเก้ากับสี่เก้า
ห้าเก้าสี่เก้า
ครับเท่านั้นล่ะ
เก้าสี่สี่เก้าห้าเก้า
มั่นใจ
ครับ
ได้ได้ได้ข่าวว่าได้สั่งลอตเตอรี่มาหลายใบแล้ว
แล้ว
ก็บ่ได้หลายดอกยี่สิบใบนะ
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
บ่บ่เคยเห็นอาจารย์ลำลงทุนขนาดนี้เลยเด้
ห้าเก้ากับสี่เก้า
แมนแมนบ่เคย
เออ
ผมมีแต่ใด
อีหลี
อีหลีบ่
กับใดเนาะ
ตั้งแต่ลงเลขมาบ่เคย
ค่ะ
พี่กบมีแต่รุ่นพี่
อืม
ยังหลายกับใบเดียว
อืม
อืม
เต้นมาไดพวกปัดออกเต้นมาก็ปัดออก
เท่านั้นล่ะ ใบเดียว
อืม
ทั้งเต้นของมาจะว่าผมย่านไหม
แต่งวดนี่ยังบ่พออีกอยู่
บ่
จนเต้นขึ้นจากกลาง
มันมันหลายแฮงโพด
ครับ เต้นขึ้นจากกลางเลย
โอ้ย
อื
อาจารย์สิแปลความฝันว่าจังไดครับ
ม
ผมก็ว่าเก้าหานะกบ เพราะว่าผมจับออกมันใหญ่หลาย
ครับ
จับออกยังมันเต้นเข้ามาอีกอยู่มันหลายตัว
กบแล่นเขาหา
ครับ
กบกับเก้า
ก็ว่าเก่าครับ
กบเก้า
ผมก็จับ จับออก
กบเก้ากบหก
บักไข่อึ้งๆขึ้นเลยตัวใหญ่
กบหกกบเก้า
อืม
ก็เลยว่ามามั่นใจกับเลขที่ย่ายสวยลงนี่เก้าสี่เก้าห้าว่าท่านเถาะ
ครับ
อืม มันตรงกัน
ครับมันตรงกัน
มันฟันก็ต้องกันอิหยังก็ต้องกันเบิด
อ๋อเดี๋ยวผมขอนี่แหน่ซั้นน่ะ โอ้ มันตรงกันเบิดเลย
มันฝันตรงกัน
คำนวณก็ต้องกันเบิด
เมื่องวดว่างหันงวดว่าง
บาวที่
อืม
หันผมกับฝันว่าได้ปลาว่าซั่น
คุณไปเบิ่งกระเป๋าบาวที่เห็นเลยที่นี่แล้วเอาไปสูบไปหั่น
อืม
อันนี้งวดนี้ยังไงได้กบ
แต่เราบ่โฆษณา
มาขึ้นนี่
อืม
ฝันมาขึ้นแล้วกบ
เราสิไว้โฆษณาทีหลังเดี๋ยวเขาสิ
ฝันเมื่อคืน
ครับนี่ตัวใหญ่
ว่าเลขคนอื่นมามาลงข่อย
อ
ๆผมบ่
๋อ
โอ้ย
เคยย่านกบมันเข้ามาหลายมันตัวใหญ่หลาย
โอ้ยบ่บาปข่อยหลายยาย
ถ้าเจ้าเอาเลขข่อยไป
ผมย่านที่
ว่
ลงข่อยสิบ่ว่าเลย
เอามือปัดออกเต้นออกมาซะนี่
แต่ว่าอย่าให้ข่อยเอาเลขผู้อื่นมาเฮ็ด
เอามือจับออกบ่หน่อย
บ่เอา
อืม
โตเด่น
ก็คือมั่นใจเก้าสี่เก้าห้า
ข่อยว่าข่อยลงเลย
ครับ เท่านั้นล่ะผม
ลงอยู่ใส่
อ๋อ
บ่บ่บ่เอาหลายตัว
บ่หลายโต
ก็เห็นลงแต่อันลงเลขนี่แต่ว่าเลข
ครับ
ผมให้ปังๆเลยครับนั่นล่ะ
คำนวณเจ้าบ่ให้เขาเห็น
อืม
ข่อยเอาไปแล้วบ่
เฮ้ยเปิดเบิ่งในใน
ครับ ก็คือตัวนี้เนาะ
ในอันนั้นที่เห็นเลย
เก้าสี่เก้าห้าเด้อ
ไปเอามาเขาสิเปิดให้เจ้าเบิ่ง
เลข อันนั้น
นี่ข่อยแนมไปที่นี่ข่อยก็ยังเห็นอยู่
บ่
แล้วตัวนี้
อันนั้นบ่แม่น
หนึ่งพันว่าเนี่ยหมดตัว
มั่นใจแล้วเด้อ
ฮะมันใจ
อ่ะก็หนึ่งธันวา
มั่นใจแล้ว
ครับผมให้
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่เก้าห้า
ครับเออมันมันตัวเดียวกันแหละครับเลข
บ่ได้เขียนวันที่แต่บ่นี่
หืม
ของยายสวยเลข
บ่ได้เขียนวัน
ตัวเดียวกันครับผม
สูตรคำนวณยายสวยตัวเดียวกันเลย
แต่มันฝันดีมาตลอดนะ
ครับเพียง
ยี่สิบใบแล้วบ่ท่านพ่อได้นี่
อ๋อ
บ่
สั่งมาอีกอยู่แม่นบ่
สามสิบก็เอามาส่งอีกยามฉันถ้าเบิ่ง
อื
อ๋อตอนนี้ให้คนขายกำลังรวบรวมหาอยู่
ม
แม่น
เก้าสี่เก้าห้านี่แต่ว่า
ฝันก็
เอาไผ
ตอนนี้ได้แล้วยี่สิบใบ
ฝันต่อๆ
ครับ
กันเลยนะ
ไผมีอีกเอามาเด้อเผาเอามา
เอ่อบวระแวกอำเภอห้วยตะพันนี่
ยังรออยู่ เออ
บอกเขาสั่งพ่อใหญ่นั่นแล้ว
ผู้ใดมีเก้าสี่เก้าห้า
เออ
หุ่นเขาสั่งพ่อใหญ่บ้านตุ้มแล้ว
เออ
บ่อืม
อ๋อศาลผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเขาก็ลงซื้อไว้เรียบร้อยวันที่สามสิบก็มาส่ง
อืมเก้าสี่เก้า
อืมเก้าสี่เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
สี่เก้าห้า
โอ้ย
อ่า
ครับ
อ่าผู้ใดไอ้ที่ขายลอตเตอรี่อยู่แถวๆบ้านพระวอนน้อยนี่
แต่เขาไป
อืม
อ่า
เราบ่เคยซื้อเลขหลาย
เอามาส่งด่วน
เอามาส่งด่วน
ปานนี้
เลขเก้าสี่เก้าห้า
วันที่สามสิบถามมาเบิ่งลอตเตอรี่โลด
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ